ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถกระบะสี่ประตูนะครับ คันนี้เป็นรถ TOYOTA VIGO ครับ ปี สองพันสิบ เป็นเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo ครับ คันนี้เป็นรถบ้านผู้สูงอายุใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับผม เป็นดีเซลของมาเร็วนะครับ มีกุญแจรีโมทครบสองดอกนะครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ สองแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นครับผม เครื่องเกียร์ดีมากครับ ช่วงล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ภายในสวยครับ ดีมากครับ เบาะสวยมากครับ ภายในไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีฉีกขาด สะอาดสะอ้าน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งหมดสี่บานครับ วิทยุเป็นของเดิมติดรถมาครับผม ระบบไฟสมบูรณ์หมดเลยครับผม คัสซีสวยมากครับ ไม่มีผุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันนี้รถบอดี้ไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับ เดิมๆทั้งคันครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ คันนี้ผมไม่ได้เก็บสีให้นะครับ เป็นขายตามสภาพนี้เลยครับ มีริ้วรอย มีรอยซีด มีรอยลักยิ้มบ้างครับ รอบๆคัน แต่พื้นฐานรถคันนี้คือไม่เคยชนมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น็อตไม่เคยแกะสักตัวเลยครับ บอดี้รถคันนี้ ภายในสวยครับ เบาะหนังสีครีมครับ คอนโซลสวยมากครับผม ไม่มีแตกหักเลย แอร์เย็นครับ ขับทางไกลไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนครับ สีสันมีซีดบ้างนะครับ บางจุดเจ้าของเก่าก็ติดสติ๊กเกอร์มาครับ ลองไปหาวิธีลอกดูครับ เป็นรถผู้สูงอายุใช้ครับคันนี้ใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถซื้อมือเดียวป้ายแดงมาเลยครับผม ไม่เคยเปลี่ยนมือ เครื่องดีมากๆครับ เสียงเครื่องเดินเรียบนิ่ง เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ครับ เป็นตัวยอดนิยมครับคันนี้ เพจปี สองพันสิบ ครับ น็อตไม่เคยแกะเลยครับผม ไม่เคยขยับเลย ฝากระโปรงเดิมครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเลย เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ การันตีครับ คานหน้าเดิมครับ แอล อาร์ ซ้ายขวาอยู่ครบ เครื่องไม่เคยเปิดครับ ไม่มีไอครับ ไม่มีน้ำมันพุ่งออกมานะครับ อัตราการเร่งดีมากครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ท่านใดหารถใช้งานระยะยาวครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม เครื่องเกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีตำหนิตามที่บอกครับผม สีสันอาจมีริ้วรอยบ้างครับผม ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสนะครับ มาชมตัวจริงได้เลยครับผม แถวบางกรวยศาลากลางนนทบุรี เขตติดต่อกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานครปฐมนะครับผม สนใจไงโทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ